สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า อุ้ย แบกเสียม เช้านี้อยู่ที่สวนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามื้อนี้มาเอ็ดเพลอค่ะพี่น้อง มาเสียหญ้าแต่เช้าค่ะ เวลา ณ ขณะนี้คือตี 5 ตี 5 นี้พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วนะคะ <coughs> มาเสียหญ้าคือเก่าค่ะ แต่เช้า กลางวันแดดร้อนมันทำไม่ได้ หญ้าเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลืออยู่หก หญ้ามันค่ะ หญ้ามัน นี่ถึงแล้ว <coughs> ด้านล่างโน้นคือเสร็จหมดแล้วค่ะ เหลือตรงนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้คือหญ้ามัน บ้านเฮาฮ้องว่ามาเสียหญ้ามัน เสียหญ้าก็คือดายหญ้านั่นแหละค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขึ้นไปถึงตรงโน้นนะคะ ยังไม่ได้เสีย ยังไม่ได้ดาย แถวนี้คือปลูกยาง อันนี้ต้นทุเรียนค่ะ จะรอดหรือไม่ เดี๋ยวปีนี้จะดูแลเป็นพิเศษ เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกฝั่งโน้นด้วย เหลืออยู่สี่ ห้า หกต้น แล้วซื้อมาใหม่แล้วนะคะ ซื้อมาใหม่อีกแล้วสามต้น เดี๋ยวไปปลูกข้างล่าง วันนี้หมอก หมอกบางๆ หมอกบางๆ แบบนี้ <laughs> ฝนไม่ตกแล้วค่ะ อันนี้เขียวแล้วนะคะ หญ้า ปลูกยาง นี่ค่ะ ยางต้นเล็กๆ ปลูกแล้วนะคะ ต้นเล็กๆ นี่คือ 47 บาทนะคะ นี่ต้นยางพารา แพงคักค่ะปีนี้ แพงอีหลีอีหลอ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้า เสียหญ้า อยากจะให้เสร็จ นี่ แต่วันนี้คงจะไม่เสร็จ พ่อใหญ่สิงห์ไม่ได้มาเหมือนเดิม แยกกันทำงานค่ะ พ่อใหญ่สิงห์ไปฟากโน้น แม่แหลมมาจัดการฟากนี้ <coughs> ก็เลยเหนื่อยนะคะ ทั้งวิ่งเปิดยางด้วย ตอนกลางวันแดดจัดๆ เราก็ไปเปิดหน้ายางในร่ม ยังไม่เสร็จนะคะ ได้ครึ่งเดียว เดี๋ยววันนี้ก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนเช้านี่ดายหญ้ากลางแจ้งก่อน ประมาณตอน 11 10 11 นะคะ ตอนกลางวัน เพราะว่าต้นยางนี่จะอยู่ในร่มนะคะ เราก็เปิดหน้ายาง วิ่งหลายงานมากค่ะ วิ่งอีเวนต์หลายอีเวนต์มาก ก็เลยเหนื่อย ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ คิดถึงสุคู่สุคนคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแต่ไฮ่แต่สวนนี่แหละค่ะ บ่ได้ไปไส ไม่ได้ไปไหนนะคะ ดูธรรมชาตินี่แหละนะคะ เช้านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สั้นๆ เท่านี้ละค่ะ ทำงานก่อนเนี่ยค่ะ หญ้าข้างบนนั้นจะรกนิดนึงนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ